สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงบุษบากุลา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเจนจิราคำเกิดค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำตะไคร้กันค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งน้ำตะไคร้นะคะ ก็มีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อเป็นต้นค่ะ
โอ้โห น้ำตะไคร้มีสรรพคุณทางยาเยอะมากเลยค่ะ อย่างนี้ต้องทานเยอะๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะมาทำน้ำตะไคร้กันนะคะ เราก่อนอื่นเราต้องมาหาวัตถุดิบก่อนค่ะ
พูดจาจำเลย
ค่ะแล้วอุปกรณ์ของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มหั่นตะไคร้กันเลยดีกว่าค่ะ เราสามารถหั่นตะไคร้ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปต้มค่ะ เราก็จะมาเปิดแก๊สก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทตะไคร้ที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หม้อ เราก็จะคนๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปอีกค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยนะคะ จนกว่าน้ำจะเป็นสีเขียวตามที่เราต้องการ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเทน้ำตะไคร้นะคะใส่แก้วลงไปประมาณครึ่งแก้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปค่ะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะนำเอาไปแช่เย็นค่ะ ค่ะพอเราแช่เย็นเรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราสามารถดื่มใช้เป็น สรรพคุณสรรพคุณทางยาหรือว่าจะดื่มแก้กระหายก็ได้ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วค่ะ เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆก่อนที่เราจะมาทำน้ำตะไคร้กันนะคะเราก่อนอื่นเราต้องมาหาวัตถุดิบก่อนค่ะ
ตาจำเลย
มันหลงเอาไหมซะ
แม่ของหนู โอ้ยดีผาเป็นอย่าง
แล้วปวีตัดกล่องว่า
จบ จบ จบเลย อีแม่ถามอีพ่อ
ฮะเอาไม่บ่
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถนำสูตรนำสูตรนี้ไปทำรับประทานได้เลยค่ะ